ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ กราฟราคาเนี่ยเขาก็ได้มีการย่อขึ้นไปเนาะเมื่อวานนี้ผมวาดกราฟไว้แบบนี้นะครับ กราฟราคาเนี่ยเขาอยู่ low ตรงนี้ใช่ไหมผมให้แผนไว้ว่าเขาอาจจะมีการย่อขึ้นมาใช่ไหม ลงมา ย่อนะครับ แล้วก็ ไปที่เป้าแรกเนี่ย เป้าลงจะอยู่ที่หนึ่งเก้าสี่หกนะครับ อ่าและกราฟราคาเนี่ยก็ปรับตัวลงมาที่แนวรับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่าช่วงนี้ตอนแรกเนี่ยเขาก็มีการ sideway ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปอ่าอาจจะมีการทะลุเล็กน้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดู confirm เป็นเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า กราฟราคาเนี่ย เขายังไม่สามารถ break high ขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเขาก็ยังมีโอกาสที่จะพักตัวลงอยู่ดีนะครับ เราจะสังเกตจากตรงนี้ อ่าตรงเนี้ย พอขึ้นมาแล้วเขา confirm นะครับอ่ามีการเบรกขึ้นไป แต่ว่ามีอ่าแท่ง bearish เนี่ยทุบลงมาต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่า เป็น confirm ได้นะครับ อ่าเขาเพราะว่าเขายังไม่ผ่าน high นี้ไงแต่ถ้าเกิดเขาผ่าน high นี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ ผมก็ยังถือออเดอร์ sell อยู่นะ sell ด้านบนนะครับอ่าหลังจากที่ลงมาประมาณนึงเนี่ยผมก็ได้ปรับ หลังจากที่กราฟราคาพักตัวลงมาเนี่ยผมก็ได้มีการ แบ่งออเดอร์ออกนะฮะเก็บกำไรบางส่วนไปแล้วเนาะ อ่า ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะฮะ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนนะเราก็ไปดู confirm ข้างบนนะครับแต่ว่าอันนี้เขายังผ่าน high นี้ไม่ได้เลยนะพอผ่านไม่ได้แล้ว confirm เนี่ยเราก็ต้องเทรดไปก่อนนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเทรดไปแล้วมันไม่ลงมันขึ้นไปต่อแล้วก็แพ้นะครับ เราก็ไปรอ confirm ด้านบนต่อนะครับแต่เพิ่นว่าเขาขึ้นมา confirm แล้ว sell ตรงนี้เลยมันก็ไม่แพ้เนาะกราฟราคาก็ปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับอ่ารุนแรงประมาณนึงอ่ะ พอหลังจากที่เขาลงมาที่แนวรับนะหนึ่งเก้าสี่หกนะครับ จะเห็นได้ว่าอ่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับที่มันเป็นแนวรับจริงๆอ่ะพอลงมาปุ๊บอ่ากราฟราคาเกิด rejection นะครับเห็นไหม ทิ้งไส้แล้วก็มีแท่ง bullish สวนขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าเราก็ใช้เป็นแท่ง confirm ได้เนาะอ่าก็มีหลายท่านเนี่ยก็ได้ออเดอร์ buy ขึ้นไปอีกนะได้ sell แล้วก็ได้ buy ต่อนะครับ buy ต่อไปเนี่ยก็ได้ระยะอยู่ประมาณหนึ่งนะ อ่าขึ้นมาก็หกร้อยจุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันดีกว่านะครับว่ากราฟราคาเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับตรงนี้นะครับเขาก็ break low ลงไปต่อ break low ลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ตรงนี้นะฮะที่ผมได้เข้าเทรดไป อ่าหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็ย่อขึ้นมา break low ลงไปต่อนะครับ ย่อขึ้นนะครับ แล้วก็ ย่อขึ้น break low นะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะเป็นจุดสำคัญนะที่ อ่าที่เรารออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังผ่านขึ้นไปไม่ได้เนี่ย ยังผ่านโซนเนี้ยขึ้นไปไม่ได้ เขาก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมานะฮะถ้าเกิดว่าเรา เจอ confirm ในโซนตรงเนี้ย เข้ามาในโซนแล้วเกิด confirm เนี่ยเราก็ยังถือ ออเดอร์ sell ลงมาต่อนะครับอ่าถือลงมาก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมอยู่นะ เป้าหมายเดิมก็คือ หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ เบื้องต้นมันคือเราต้องเทรดมาหา low เดิมก่อน ถ้าเกิดว่าเราได้ออเดอร์ sell ลงมานะอ่าแล้วเราค่อย ถือเป้าต่อไป ถ้าเกิดว่ามี confirm เนี่ย อ่าเป้าต่อไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ อ่าถ้ามีสัญญาณลงต่อเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เขาลงมาแล้วแล้วมีการ confirm แบบเนี้ย แสดงว่า เขาปฏิเสธการลงต่อสำหรับเป้าขึ้นนะครับ เป้าขึ้นเนี่ย ถ้าเขา break high นี้ขึ้นไปนะครับ break high นี้ขึ้นไปได้เนี่ย อ่าตรงนี้เป็นแนวต้านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแนวรับเนาะ เป้าหมายก็คือ เบื้องต้นก็อยู่ที่อ่าหนึ่งเก้า หกเจ็ดนะครับ อาจจะมีการแบบทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าหกแปดเลยก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะครับเป็นแนวต้านที่เป็นกรอบ sideway ในอดีตนะฮะเขาอาจจะขึ้นไป stop hunt แล้วลงมาก็ได้นะอันนี้อันนี้ผมคาดการไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่เป็นก็ได้เนาะแต่เราต้อง เราคิดไปก่อนนะครับคิดไปในหัวก่อนว่ากราฟราคาน่ะเขาจะเคลื่อนที่แบบไหนได้บ้างนะครับ อ่าอย่างตรงเนี้ย ก็เป็นแนวต้านในอดีตนะครับก็จะเป็น stop hunt นะจะเป็น liquidity นะครับ อันนี้ ถ้าเอาขึ้นไปได้นะเราจะไปคิดว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันมีโอกาสที่แบบจะทะลุไปอะไรแบบนี้ให้เราดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับเพราะเขาอาจจะขึ้นไปกวาด liquidity ตรงที่ราคาเขามาทำ equal high ตรงนี้ก่อน equal high ตรงนี้ก็ได้นะครับเขาอาจจะขึ้นมากวาดสภาพคล่องแล้วลงไปต่อก็ได้นะครับหลังจากที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดู confirm ตรงนี้นะครับ ถ้าเขามี confirm เราก็ใส่เลยนะ ขึ้นมาแล้วก็ถ้ามี confirm rejection หรือมีอ่า engulfing เนี่ยแท่งเทียน ทุบลงแรงๆนะครับแสดงว่ามีโอกาสที่เราจะ ทุบลงนะครับ อาจจะมาเก็บโซนต่อไปก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะเบื้องต้นนะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะ โซนด้านล่างนะครับยังเหมือนเดิม โซนด้านบนเนี่ย ก็เป็นเป้าหมายเดิมเนาะแต่ถ้าเกิดว่า กราฟราคาปรับตัวขึ้นเกินไปกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เนาะถ้ากรณีถ้าเกิดว่ากราฟพุ่งขึ้นไปต่อนะฮะกราฟขึ้นไปต่อเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตให้เนาะแต่ส่วนโซนด้านล่างเนี่ยยังเหมือนเดิมก็ เราก็ยึดเป้าเดิมได้นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งเก้าสามสามจุดห้าเก้านะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดห้าเก้า หนึ่งเก้าสี่หกจุดหกสาม นะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดสี่เจ็ด หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ที่ผมตีไว้เส้นสีแดงนะฮะ มีความสำคัญอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ก็เวลาเราตีเส้นนะครับ เวลาที่ผมตีเส้นน่ะ แนวรับแนวต้านน่ะ ผมจะดูความสัมพันธ์นะครับ ในอดีตด้วยนะฮะเห็นไหมในอดีตเนี่ยเขาเคยมาเทสนะครับ ตรงนี้เนาะอ่า แล้วก็จุดนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับกราฟราคาก็เคยมาติดแนวต้านตรงนี้ เยอะๆเลยนะครับ อืมก็ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เนาะ ตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมเส้นของผมตีไว้แล้วก็เรามาดูในอดีตด้วยนะครับผมก็จะ ดูความสัมพันธ์กันแต่ผมก็ยังมี ตีฟิโบร่วมด้วยนะครับให้มัน confluence กันนะฮะให้มันเกิดการทับซ้อนกันเราจะได้รู้ว่าโซนโซนนั้นนะครับมีนัยสำคัญมากๆนะครับ มีความแข็งแรงเนาะ ก็แผนสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมผมใหม่นะฮะยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ อยากเข้าไปพูดคุยหรือไปแชร์แผนการเทรดนะครับไปดูแผนการเทรดของผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ บางวันเนี่ยผมก็จะแชร์แผนการเทรดของผมเข้ามาในกลุ่มเนาะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเข้าร่วมฟรีเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ